สำหรับวันนี้เราก็มาขับรถ ATV กันนะครับ ที่จังหวัดนครนายกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่เป็นจุดลุยจุดแรกนะ ก็ถ้าขับไม่แรงมากก็จะไม่เปื้อนนะครับ ทางก็จะประมาณนี้เลย ตรงจุดบริการที่เราติดต่อเช่ารถมาขับเนี่ย จะมีซองกันน้ำให้ด้วยนะ กับเสื้อกันฝน อันนี้เราก็มีจุดพักจุดแรกนะครับ แวะให้อาหารน้องกวางก่อน ต่อมาก็จะเดินทางต่อลุยกันไปเลยครับ ระยะทางน่าจะประมาณ 6 กิโลเมตรนะ ประมาณนี้ครับ เราก็จะลุยไปเรื่อยๆ ทางก็ขับไม่ยากมากครับ แล้วจุดนี้ก็จะเป็นจุดพักอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะแวะถ่ายรูปกันบริเวณนี้ แล้วก็ได้ล้างขาล้างอะไรด้วยนะ
นี่เราก็มาจอดพักตรงน้ำตกนะครับ ประมาณนี้เลย นี่ก็เป็นเพื่อนๆที่มาด้วยกัน น้ำแรงมาก
แล้วก็ขออีกนิดนึงนะครับ ขอถ่ายรูปนิดนึง โอเค แล้วเราก็ลุยกันต่อเลยครับผม แล้วก็เจอน้องๆเล่นน้ำอยู่ก็เลยแวะทักทายนิดนึง
ไอ้ด้วย น้อง
น้องๆเขาเล่นน้ำอยู่นะครับ เป็นน้ำตก
เร็วถ่ายเร็ว
เราก็ลุยกันต่อเลยครับ สำหรับช่วงนี้ใครที่อยากจะมาเที่ยวก็ลองมาได้นะครับ ที่จังหวัดนครนายกเลย
หยุดเลยเร็ว
ครับผม ขอบคุณครับ